อยู่ครับ เดวิลเชนอ้าวแล้วโดนครับผมริปเปอร์ยังไงออกแก้ปัญหาได้ไหมเฟดดิ้งแฟนทอมหนีออกมาเลยครับแล้วพยายามมาเอา blue buff ต่อด้วยครับผม ยังไม่หมดนะฮะและก็ใช้พอดีครับผมตายฮะ legendary ของทางริปเปอร์ครับ นะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่อง Oxygen Yoyo นะฮะช่องนี้ก็จะเป็นช่องพระ อาร์ โอ วี นะผมใครไม่เคยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือ ก็กดด้วยนะฮะจะเป็นกำลังใจให้นักพากย์มากนะจ๊ะ มาดู player ฝั่ง blue team ครับผมปัชชาเล่นสลิมครับ ไอ ซี ยู เล่นเตียวเซียนครับอยากโดนตะบันหน้าเล่นแก๊สครับผมผมเล่นฟอร์เรนไม่เก่งเล่นฟอร์เรนครับ มึงย้อนแย้งเหรอ นีโดครับผมเล่นคลิกแน็กครับเรทีมฮะโนแน็กเล่นยีน่าผมน้องพีไปกอเลียเล่นแรดครับที่เป็นยูทูบเบอร์หรือริปเปอร์ฮะเล่นกีฬาครับผม ไก่สมฮะเล่นโวคาร์ครับผมเม็ดส้มนะคนนี้ไมเวิลด์ครับผมเล่นฉีครับเดี๋ยวมาดูโวคาร์เม็ดส้มกันนะ โอเคเข้าสู่เกมฮะ เวนไทฟิตมาครับผมขี่ไปก่อนเลียด เทเบิลทรีตมาครับผมเดวิลเชนครับเคลียร์คีเป็นไปครับเดินสามมาตรงบูบัฟครับ คลิกแตกร้องไห้ครับผม เดินออกครับไมเวิลด์ สวยลาได้ครับ อยากโดนตะวันหน้าครับยืนตรงกลางครับผมตรงนี้สลิมครับเคลียร์คีไปครับประชาสบายสบาย โนแน็กครับยีน่าเจอกับเล่นฟอร์เรนไม่เก่งฮะ กลางครับริปเปอร์ครับ มาขี่ลากแล้วตอนนี้โดนเวทเลสอยู่ครับผมไม่รู้รู้หรือเปล่าไมเวิร์ครับมาเทนเชคเกอร์มาครับผมตีตีสตาร์เชสเตอร์มาครับผมตี และเหมือนเห็นครับผมเอ๊ะ buff แดงไปไหน buff แดงไปไหนนะ มาเทนเชคเกอร์แล้วได้ red buff ไปครับผมยังไม่โผล่ตัวออกไปครับ โอ้โหมาช้าเกินนะสตาร์เชสเตอร์ออกไปครับผมทางนี้ครับแอบสูซีโร่โดนนะตายครับ first blood ครับชัยสมนะ ยังไงซียูไม่กล้าเดินนะครับริปเปอร์ยืนอยู่ครับมาทางนี้ครับเฟดดิ้งแฟนทอมมาเห็นนะลิโดครับผมไฟอิงโลคัสมาทางนี้ทริแองเกิลหลบมา แล้วตีโอ้ยกันซีซีครับไม่งั้นโดนดึงเข้าป้อมไปแล้วครับสวยครับ ทำดีครับสามคนครับ ลีโดครับยังไง เปิดมาที่มังกรนะครับ พีเห็นหรือเปล่าไม่เห็นนะ มังกรถูกเก็บไปแบบงงๆแล้วทางนี้ครับรอครับผมแม่เวิลด์ สัมปทาน buff ครับคนนี้ มาดูกันนะครับจะรอดไหม เก็บ Spirit Sentinel ไว้ครับและพุ่งมาไฟอิงเราคัดมาครับผมโนแน็กโดนย่ำไปหน้าไปทีหนึ่งครับผมเดทเทนเทเคิลแต่สวนมาครับผมเรียบร้อยฮะ สวนด้วยฟูมูลมาครับ แล้วเฟดดิ้งเฟนทอมตามมาริปเปอร์ครับผม ยังไงฮะเล่นก็เล่นฟอร์เรนไม่เก่งครับโดนครับโอ้โหจุกไปจุกมาครับผมฟันไม่เป็นเลยครับ ไมเวิร์ครับป่วนทางลีโดครับเล่นไม่ออกเลยครับสตาร์เชสเตอร์เข้ามาครับแต่ว่าออกไปข้างนอกได้ครับไม่มีปัญหา อยากโดนตะบันนะนี่เขาอยู่สี่คนนะอยู่สี่คนนะผมแอปโซซีโร่มาได้สวยครับแล้วบลิสซาร์ดวางลงไปครับผมแต่โดน cancel นะมาห้าคนเลย เปิดเกมมาสวยงามครับกดดันได้ดีนะสำหรับ red team ฮะ แต่ระหว่างนั้นครับผมกระต่ายเอาป้อมล่างไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าได้ buff แต่ว่าเสียป้อม หมายเวิร์ครับสัมปทาน buff ต้องโดนลงโทษนะฮะเขามาหลักรอครับผม อยากได้ buff เหรอ เข้ามาลึกสุดใจครับผมเครสเซนสไตล์เข้ามาสองทีครับแล้วก็ เหวี่ยง Spinning Sickle มาทางนี้ครับผม Fading Phantom เข้ามาลึกเข้า Triangle Max ฆ่าไม่ได้ครับผมไม่มีอัมพาดีมาซ้ำ damage ครับใส่สมรู้ว่า ยืนอยู่คนเดียวจะขี่อันเทมาเข้าไปหรือเปล่าครับไม่ขี่ฮะ ชิมนี่ดูครับผมอ่าโดน Earthquake ไปครับ อยู่กับ ไอ ซี ยู ครับแกลกอยากตะบันหน้าครับผมต่อยมาไม่โดนนะ อ่า รัวๆแล้วครับผม offlane ถ้าแพ้รัวๆก็แพ้รัวๆเลยครับ แล้วเข้ามาอีกแล้วผมสตาร์เชสเตอร์มี Absolute Zero วางดัวดิเวลเลอร์ดูดมาสองตัวบลิซ่าครับผมรอดไหมรอดตายครับผมแล้วทางนี้ลงอันเทมามาโดน Absolute Zero ครับไม่ตายครับไม่ตายก็จริงครับผมแต่กำลังจะตายฮะ แต่ว่าทางนี้ Fading Phantom มาได้สวยครับผมสำหรับทาง Ripper ครับเก็บไปได้ฮะ หล่อเท่เลยครับผม double kill ไป triple kill ไหม อ๋อไม่ได้ triple kill ครับน้องพี่แย่ง kill สุดท้ายไป เกือบ triple kill หล่อเท่แล้ว เก็บมังกรไปครับ สไลด์มาตรงนี้ฮะ ปับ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  Triple Threat มาทางนี้ครับกำลังฟันเพลินๆมากันสองคนโอดินฟิตถอยมาครับผมเล่นฟอร์เรนไม่เก่งครับรู้แล้วครับผม รู้แล้วทำและนำไปใช้ครับ มาสัมปทาน buff อีกแล้วไมเวิลด์ อ้าวแล้วโดน Flying Spear ครับผม Leap of Vitality ตามมามี Spinning Second ครับวางดักโซนให้อยู่ครับ ไม่กล้าเดินตามต่อครับ เล่นดีครับโนแน็ครับเล่น offlane เป็นอาชีพหรือเปล่า เดี๋ยววิวเชนลาช็อตมาครับอย่างรอเลยครับผมอยากโดนตะบันหน้าครับผม ทั้งชื่อและการกระทำครับ หนีคนเดียวครับเดินมาโซนครับเครเซนไซส์สปินนิ่งซิเคิลมาครับฟูมูลและลูน่าสไตร เดินมาครับผมและข้างหลังโดนเข้ามาเก็บครับผมสวยงามครับผมริปเปอร์ตรงนี้ยังไงครับเปิดเวิร์ดิเวลเลอร์มาขี่อาเทมามาข้างบนโอไอซียูต้องวางไว้ที่เท้าตัวเองครับวิ่งมาข้างหลังครับผมพัชชาโดนรัวๆครับผมแล้วโดนลงไปอย่างนี้ทำยังไงฮะ และอมตะก็จริงอ่ะโดนในป้อมบริษัทมาทางนี้โดนดากอนไรซิ่งฟิตปิดงานไปครับผมแล้วมีเมลเทนเชคเกอร์มาเก็บครับ โอ้โหริปเปอร์มาเก็บนิโดต่อครับทำอะไรไม่ได้เลยครับผม blue team ตอนนี้และสัมมาสายครับผมโพซิชัน
A blue team tower has been destroyed.
โดนเก็บไปอีกแล้วครับฟอร์เรนครับตอนนี้ครับ เล่นยากจัดฮะแล้วก็เป็นห้าต่อสิบห้าครับ เปิดเควกไปครับ เก๊กบอกช่วยด้วยฮะไม่รู้ทำยังไงครับอยู่กับทางน้องพีครับ แรด ขอเช็คระยะหน่อยขอเช็คระยะหน่อย มาสองคนแล้วผมทางนี้พัชชามาครับผมเอาเดวิลเชนมาไม่โดนครับอันนี้คืออะไรครับ อยู่ตรงนี้ครับสัมปทานบัตอีกแล้ว My World โอ้ ไอ ซี ยู บอกว่าหยุดเถอะหยุดเถอะเราหยุดแล้วท่านไม่หยุดตัวแต่ไม่มีคนเติม damage ฮะ เอ้าแล้วดึงชัยสมเข้ามาได้ครับผมขี่อาเทมาเลยแล้วรีบลงครับผมรีบลงรีบลงครับรีบลงยังไงตายครับ เนี่ยยังคลึนะครับผมเรียบร้อยครับแต่ว่าภัยธรรมชาติข้างล่างครับโรแนครับดันป้อมรัวๆ
A blue team tower has
ต่อยมาตรงนี้ครับและงัดมาด้วย Rising Dragon Fist ครับผมแล้วก็ Spin Fist ติดต่อยตอตัวแตกเลยครับผม ออกเสียงต่อเต่าไม่ได้แล้วตอนนี้ลิ้นพันเนี่ย ไฟงรอคัดมาทางนี้ครับเคสเซนไซครับฟูมูลลูน่าไซชาร์จไปครับผมและโดนลำไปหนึ่งทีครับผมออกไม่ได้ครับตายครับผม shutdown ไป ยังไม่จบตรงนี้ฮะ ไมเวิร์ครับผม อ้าวแล้วฟิกมาตรงนี้โดนไลกิ้งดราก้อนฟิตโอดินฟิตและสปินฟิต รัวๆครับผมสาม combo หลักทางนี้มีไฟงโลคัสมาครับผมยังไง เดสสวิตมาครับผมสำหรับทางชัยสมเด็กยังชึก มี extraction หรือเปล่าไม่มีฮะ เดินมากันหมดครับ อยากโดนตะบันหน้าเหรอจะจัดให้แล้วหน่อย ยังเล่นดีอยู่ครับผม blue team ยังไม่แพ้นะฮะแค่ของตาม จังหวะไฟก็ดีอยู่ครับ Devil Chain อ้าวแล้วโดนครับผม Ripper ยังไงออกแก้ปัญหาได้ไหม Fading Phantom หนีออกมาเลยครับแล้วพยายามมาเอา blue buff ต่อด้วยครับผม ยังไม่หมดนะฮะและก็ใช้พอดีครับผมตายฮะ legendary ของทาง Ripper ครับแต่ทางนี้ยังไม่จบครับผมยังไง My World โดน Gentleman Duel มาตรงนี้ Luna Strike มาครับผม Triple Threat มาครับยังไม่ตายครับผมฟอร์เรนนะแต่ไม่กล้าเข้าต่อครับแต่ทางนี้อะไรวะเนี่ยแล้วเดสวีไปครับ เอ็กซ์ คิว ครับตายสองคนนะใช่สมครับ โหดจัดประหลัดบอกครับผมประหลัดยาลาออกยังบอกว่าโหดจัด น้องพีไปกวาเลียครับของแน่นอยู่ระดับหนึ่งครับผมต่อยไปสองทีครับเจ็บแล้วฮะแจ็คแจ็คไม่กล้าเข้าต่อครับ กลัวครับ Earthquake เคลียร์คีไปฮะ เอาเช็คระยะหน่อยโอ้ยตัวจะระเบิดเอาครับผม Devil Chain มาตรงนี้ครับ แหลมมาน่ารำคาญตอนเกมนำด้วยครับผมเข้าถึงตัวยากฮะถ้าไม่โถมมาทีเดียว นีโดตอนนี้ครับโดนสัมปทาน buff รัวๆครับไม่รวยเล่นเกิดยากครับ เนี่ยคนสัมปทาน buff อยู่นี่ครับเดอะบอลโลอัดติดกำแพงมาเทนเชคเกอร์มาสตาร์เชสเตอร์ครับผมและโดนไฟอิงสเปียร์มาครับเดวินเชนมาไม่โดนนะ ไอ ซี ยู นี่เชื่อใจจัดเลยครับคิดว่าแบบถ้า Devil Chain นี่คือวางรอและเซรูซิโร่ครับแต่ว่าข้างล่างฮะตายครับผมฟอร์เรน legendary รัวๆสำหรับทาง Ripper ฮะ และโดนเข้าหลังครับผม ไอ ซี ยู ไม่มีคนเข้าน้องพีเข้ามาเตะครับแก๊กอยู่คนเดียวครับผมทางนี้ตายครับผมด้วง legendary แตกครับผมและโดนดึงเข้ามาครับอันเทมาขี่ไปขี่ไป ขี่ไปขี่ไป เรียบร้อยครับแทงจัดๆครับ ออกมาได้ฮะ triple kill หล่อเท่ครับโนแน็กอีกแล้วฮะ โอ้วันนี้น่าจะเล่นออฟเล่นเป็นอาชีพด้วยครับเล่นดีเหลือเกิน หมดบ้านไปครับวาง Spinning Sickle มาตรงนี้ แต่เปลี่ยน map นะครับอย่าลืมนะฮะต้องทำยังไงฮะเด็กๆต้องไปเอา objective นะฮะ Ripper มาครับเหมือนได้ยินนะผม
A blue team tower has been destroyed.
เก้าศูนย์เจ็ดฮะยังไม่ตายเลยครับผมสำหรับ Ripper ตอนนี้ฮะน่าจะได้ปิดเกมหล่อๆบอลเลอร์มาสองตัวครับผมโดน อยู่จะคึกยังคึกอะไรเงี้ย Fading Phantom มาเอาให้ได้ครับผมพัชชาโดนไปครับทางนี้ริปเปอร์ตัวจะแตกเอามีเวิร์ดดิเวลเลอร์ดูดมาตรงนี้ครับขี่อันเทมาอ้าวแล้วรีเจนดารี่แตกเฉยเลยครับผมด้วยความห้าวฮะ หิวก็กินข้าวครับผม ไฟเราคัดมาตรงนี้ครับแล้วยังไงครับพีครับโอ้โหเอาสุดเหมือนกันครับผมทางนี้โดนผลักติดกำแพงแต่ยังไม่ตายครับ โอ้ไมเวิลเล่นดีครับแอสโซลูทซีโร่วางไว้ตรงนี้ครับโดนตามรัวๆครับโนแน็กครับไม่สนใจใครครับขอฆ่าคนเดียวก็คือพัชชานเอง ขอบคุณนพดลนะสำหรับการกดติดตามครับผม ขอบคุณ นิรดอนด้วยครับผมสำหรับการติดตามฮะ อ่านชื่อผิดโดยมาเม้นคอมเมนต์แก้ได้นะครับผม เสียเทียกลางไปครับยืนสัมปทานบัฟเหมือนเดิมครับสองคนนี้ <laughs> สปรินต์มาครับผมนิโดเอาอีกแล้วบอร์เดอร์อัดติดกำแพงว่าสตาร์เชสเตอร์มาวางแอสโซลูซีโร่ครับโดนไปทีครับผมติดกันซีซีอยู่ครับสำหรับทางโนแน็กครับผมและโดนอีกทีครับคราวนี้ตายจริงนะ ตัวแตกไปครับ มันเป็นเล่นไปครับไปไปมาอ้าวแล้วโดนเฉยเลยครับผมอ้าวไมเวิลครับผมอ้าวแอสโซลูซีโร่ครับวิ่งออกได้ทางนี้เฟดดิ้งแฟนทอมก็มาครับทำ damage เกือบตายครับฟอเรน เดี๋ยวก็รู้ว่าได้ชิมหรือเปล่าเหมือนเพิ่งนึกออกครับว่าต้องทำอะไรครับผมสำหรับทางริปเปอร์ฮะ เอ็กซ์เซกชันมาทางนี้ครับโดนคองสะบัดหน้าหันไปครับยังไงต่อดี เดอะดาร์สเลเยอร์ตายลงไปครับ ซัดมาตรงนี้ฮะยังไงต่อดีครับผม เล่นฟอร์เรนไม่เก่งครับ
The Great Dragon has been summoned.
เดรกครับปล่อยเดรกมาแล้ว อ้าวและโดนเฉยเลยครับน้องพีครับผมกดมาออฟฟอร์สได้แต่โอดีนฟิตมาครับโดนเวิลด์ดิเวลเลอร์ดูดอ้าวแล้วฟิกเข้ามาโดนดูดเหมือนกันอันเทมาขี่ขึ้นมาครับยังไงดีครับแก๊กต้องตายแล้วครับแต่ว่าจะตายยังไงให้เพื่อนให้เพื่อนช่วยเหลือเพื่อนที่สุดครับไฟสเปียร์มาโดนริปเปอร์ครับผมริปเปอร์โดนตายไปคนหนึ่งครับผมแล้วเข้ามาลึกสุดใจตรงนี้ครับผมยังไงฮะโอ้โห เรียบร้อยครับเสียยีน่าไปแต่ยังเหลืออีกสองคนนะ triple kill เป็นของทาง ใครวะเนี่ยจำชื่อไม่ได้ของทางโนแน็กครับผม เอสของทางบูทีมฮะยืนเต้นรอเลยครับไมเวิลด์ เกมจะต้องจบลงแล้วฮะ น่าเสียดายจริงๆ ถูกบ้าแล้วครับ มอร์เทนเชคเกอร์เคลียร์คีปให้ฮะ หวดหวดเรียบร้อยครับจบครับผม โอ้โหนัวสุดท้ายเสียดายครับนิดเดียวครับมีสิทธิ์แพ้ได้เลยนะครับถ้าไฟนั้นแพ้